ครับสำหรับวันนี้ก็ ทางกศนอำเภอบ่อเกลือนะครับ ก็รู้สึก เป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านและคณะได้ เดินทางมาศึกษาดูงานณกศนอำเภอบ่อเกลือนะครับ ครับสำหรับในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่นะครับ และลำดับ
ค่ะเรียนท่านสนิทอาสาธงนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่านได้มาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจกับชาวพวกเราชาวกศนอำเภอบ่อเกลือนะคะในวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ในโอกาสต่อๆไปก็หวังว่าท่านจะมาเยี่ยมเราบ่อยๆ
อาศัยอำเภอบ่อเกลือ ได้รับจัดตั้งเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 ใช้ชื่อว่าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน กิ่งอำเภอบ่อเกลือ เริ่มปฏิบัติหน้าที่จัดการศึกษา เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ข้าราชการครู 17 คนกศนตำบล 4 คน ครูอาสาสมัครการศึกษา สืบสานพระราชดำริ วิสัยทัศน์ ศูนย์การจัดการศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขา และโครงการตามพระราชดำริ การจัดการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน สถานศึกษามีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสนิทอาสาธงนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ก็ เมื่อวานนะครับต้องมากนะครับที่นี่มีบุคลากรอยู่ 50 คนนะครับ <coughs> สิ่งแรกที่ขออนุญาตถอดแมสครับ สิ่งแรกที่ซึ่งตอนนี้ผออำเภอที่นี่ว่างเยอะมากใช่ไหมครับถ้าเทียบไปแล้วท่านก็บอกว่า นะครับแต่ของเรายังส่วนหนึ่งยังเป็นผู้เรียนในระบบ แล้วก็เป็นเพิ่งเข้าสู่ระบบ การเรียนเด็กๆด้วยพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชนว่ามีองค์กรนี้อยู่ในพื้นที่แล้วสามารถที่จะช่วยคนในพื้นที่ได้นะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรวันนี้วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพรบ
เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปแบบคือแต่ละกลุ่มก็จะมีครูนิเทศ ทำหน้าที่คอย สนับสนุนส่งเสริม แล้วก็ประสานงาน เพราะสมัยก่อนเดิมๆคือการเดินทางเนี่ยยากลำบาก จะมีครูนิเทศ3ตัวในหนึ่งกลุ่ม ครับ
ของบ่อเกลือครับขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ชาวกศนอำเภอบ่อเกลือที่รักเคารพทุกท่านครับ แต่ก่อนอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้นะ <laughs> พอดีสอบผู้บริหารได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำนะครับ คณะผู้บริหารนะครับข้าราชการนะครับจะบุกฝ่าเพื่อสร้างสรรค์ ดงดอยห่างไกลกันพัฒนาพันธุ์ด้วยปัญญานะครับ ด้วยความระลึกถึงครับ ขอบคุณครับ